อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนเต็มเต็มเลย เล่นเมื่อยแล้ว
น้องบีมสวัสดีครับเพื่อนๆเร็ว
สวัสดีครับ
วันนี้น้องบีมจะมาเล่นอะไรครับ
เล่นสัก
เล่นน้ำวันอะไร
เล่นสงกรานต์
เล่นสงกรานต์โอ้โหนี่ชุดอะไรชุดเล่นน้ำเหรอ น้องๆชุด เล่นน้ำวันสงกรานต์เป็นแบบไหนกันบ้างอย่าลืมพิมพ์บอกใต้วิดีโอนี้ด้วยนะ นั่นไงหลุดแล้วเห็นปะพอมันใหญ่มันก็หลุดเอง พวงที่สองนะครับน้องๆพวงที่สอง
อ้าวหนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ย โอ้
ห่วงที่เท่าไหร่แล้ว
สาม
พอสามวงพอ
พวงแล้ว เพื่อนๆเล่นน้ำกับน้องบีมไหมครับ
มองหน้าเลยดิครับ
เล่นน้ำกับน้องบีมไหม
น้องบีม หลบหลบหลบทำไม หลบ
มีคนคอยแกล้งน้องบีมอยู่บีมบอกว่าไม่คุย
ฟ้า ถูกก้อน
ตอนนี้น้องบีมเล่นน้ำมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะ
ปืนฉีดน้ำ 4G
เร็ว
เร็วแรง
เร็วแรงแน่นอน 4G แรง
ปืนฉีดน้ำของ ดีแทค นะคะเขาให้มา2 อันเน่สวยไหม
แกะเลยแกะดู
เดี๋ยวไปใส่น้ำกันนะคะเดี๋ยวเล่นฉีดน้ำกับน้องบีม
ต้องกด
ไหนน้องบีมปืนน้องบีมอยู่ไหนดูสิ โอ้โหแจ๋วอ่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหอย่าชี้ใส่ป้าเดี๋ยวโดนกล้อง โอ้โหโหตั้งป้อมยิงแล้วตั้งป้อมยิงแล้ว
มีสีเลือดไหน
เอาไปยิงใส่หน้าแม่ทำไม
หนีดีกว่า ยิง แขนไม่บอก มีพวกปวดนิ้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนเต็มเต็มเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆวันนี้น้องบีมสนุกไหมคะ สนุกมากวันสงกรานต์วันนี้น้องบีมเล่นสาดน้ำเป่าลมแล้วก็มาต่อด้วยปืนฉีดน้ำนะคะ
เล่นตั้ง2 ชั่วโมงเนี่ยน้ำสระน้ำเป่าลมอ่ะ
สนุกเลยโอ้โห
โอ้โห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 
น้องๆยังไงก็ขอให้มีความสุขวันสงกรานต์นะคะ เล่นกันอย่างระมัดระวังด้วยนะรู้ไหม ใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้น้องบีมทำคลิปต่อไปนะคะ โอ้ยโดนน้องบีมแกล้ง
ฉีดใส่หน้าแม่ทำไมล่ะ
เลยนี่แน่
อ๋อเนี่ยเขาเอานิ้วโป้งกดนิ้วโป้งแรงเยอะไง
บ๊ายบาย นี่แน่